จ้าพี่น้อง เช้านี้กะได้ออกมาจะไปไฮ่ไปนา ฝนพะตกรินเนาะ รินก็พอมีแฮง พอดีเอ็ดเธอทางยะพี่น้อง ยายน่ะมีอุกพี่เลอคันฮอดยามฝน อุกนำทางไปมื้อหน้าของยาย ผู้เพิ่นขี่รถเก๋งสิเพิ่นก็ทะละยะละซาที่ยายถ่ายนี่ถ่ายมิถ่ายเอ็ดพี่เลอดอก ถ่ายขังผู้เจ้าไปมิได้ มิได้เอ็ดพี่เลอดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ เบิ่งแด่อันฝนพะตกกำลังเนาะ หมู่โพกกำลังอันยอดเข้า หากะยอดแล้วมีทันได้หึ้นยาว ฝนพะลงมา ของเฮาเอ็ดมิได้เนาะ ฟ้าฝนนะ เพิ่นเฮาแต่งมิได้ อันนี้ก็จะไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ โลดอุกอ่างโลด คันบ่ได้ฮอดยามนี้นะ คันไม่ได้เหือได้แฮงแนวตั้งเก่า ย่างพันไม่ทันเวลาเนาะ ยุคไฮเทคแล้ว ยอมอันนี้แล้ว ยอมหม่องนี้แล้วมันยากที่สุด ไม่ได้เอ็ดพี่เลยดอก อันเพิ่นก็เอามาถมมานั้นเฮออยู่ มันเป็นดินดะ มันก็ไปไม่ได้คือเก่า กับเพิ่นผู้เก่งก็พอไปได้อยู่พี่น้อง อันนี้นะยายเว้าสำหรับยายเนาะ ก็ไม่ได้พี่เลยดอก จะมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ข้างยาย ข้างยายไปไม่ได้ ได้จูง คันไปไม่ได้แท้ๆ กะจ้า เท่านี้ละ ไม่ได้พี่เลยดอก